สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับ ผมเนทนะครับผม ในวันนี้ผมจะมาสอนแต่งปืน HBRa3 นะครับว่าในซีซั่นที่ 13 โหมด Multiplayer ควรจะแต่งยังไงบ้างนะครับ ก็ปืนนี้จริงๆแล้วมีคน request มานานแล้วนะครับ แต่ว่าผมต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับ คือ ลืมจริงๆนะครับ ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติผมลืมปืนไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้ล่างนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ไปดูการแต่งปืน HBRa3 เลยดีกว่านะครับ ไปเลย ต้องบอกก่อนว่าตัวปืน HBRa3 นะครับ จริงๆแล้วมันมีของแต่งปืนสุดโกงอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกคือ magazine นะครับ Fast Extended Mag นะครับ จะทำให้เพิ่มความจุ magazine แล้วก็ลดระยะเวลา reload นะครับ แต่ว่าเชื่อผมว่า ของแต่งปืน magazine นะฮะสำหรับปืน HBRa3 เนี่ยครับ เราไม่จำเป็นจะต้องรีบไปแต่งก็ได้ครับ เราไปช่วยเสริมในตัวปืนให้มันคมมากกว่าเดิมดีกว่านะครับผม ก็อย่างแรกนะครับสำหรับปืน HBRa3 ลำกล้องปืนครับ ก็ในส่วนของลำกล้องปืนนะครับ ผมแนะนำ OWC Marksman นะครับ จะทำให้เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ เพิ่มระยะ damage นะครับ แล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนหรือลดปืนส่ายนะครับ แล้วก็ลดแรงดีดแนวตั้งนะครับ หรือลดอาการปืนเด้งนั่นเอง ซึ่งเป็นตัวสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ปืน HBRa3 ค่อนข้างจะเป็นปืนที่ควบคุมในระยะแนวตั้งอะฮะ ค่อนข้างจะยากนิดนึง เพราะงั้นการให้ติด Marksman ไปนะครับ จะทำให้การควบคุมปืนของเราอะครับดีขึ้นนะ เพราะงั้นแนะนำให้ติด Marksman ไปเลยนะครับผม หลังจากที่ติดลำกล้องปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปผมแนะนำเป็นปากกระบอกปืนนะครับ ปากกระบอกปืนผมแนะนำเป็น OWC Light Compensator นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการลดแรงแนวตั้งกับแนวนอนนะครับผม แต่ก็จะมีข้อเสียเรื่องซูมยิงช้าลงนะครับ แล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะน้อยลงไปนะครับ แต่เชื่อผมว่าปืน HBRa3 เนี่ยมันต้องการการที่ support เรื่องการควบคุมปืนจริงๆนะครับ โอเค ให้ติด OWC Light Compensator ไปเลยนะครับผม หลังจากที่ติดทั้งปากกระบอกปืนและลำกล้องปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปในส่วนของพันท้ายนะครับ ให้ไม่ติดพันท้ายนะครับ เพื่อที่จะทำให้ปืนของเราเนี่ยมีความคล่องตัวเมื่อซูมยิงมากขึ้นนะครับ หมายถึงมันจะซูมยิงเร็วขึ้น แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ไปด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียตามมาฮะคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ แล้วก็ตัวกระตุกเวลาโดนยิงนะครับ แล้วก็แรงดีดแนวตั้งเนี่ยจะน้อยลงไปนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเรามีพันท้ายกับปากกระบอกปืนคอย support ในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็ไม่ต้องเป็นกังวลมากนะครับ ไปโฟกัสในเรื่องลดระยะเวลาเล็งยิงดีกว่านะครับผมหลังจากที่ติด 3 อย่างไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมแนะนำเป็นเลเซอร์ครับ เลเซอร์ผมแนะนำเป็น OWC Laser Tactical นะครับ ผมจะทำให้ ลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับ แล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มขึ้นไปอีก แต่ข้อเสียก็คือจะเห็นเลเซอร์ช่วยเล็งนั่นเอง แต่อย่างทุกที่ฮะ ไม่ต้องไปกังวลกับมันมากนะครับผม โอเค หลังจากที่ติด 4 อย่างไปแล้วนะครับ ของอย่างสุดท้ายเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆลองตัดสินกันเองครับว่าจะใช้แบบไหนกัน เพราะว่ามันสามารถติด grip หลังนะครับ ที่ติด R Stipple เนี่ยเพื่อที่จะลด delay เมื่อวิ่งยิงนะครับ เพราะว่ามันเหมาะสำหรับสายบุกยิงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ลดระยะเวลาเล็งยิงด้วยคือมันเหมาะสายบุกจริงๆ แต่ข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะน้อยลงไปนะครับ แต่ถ้าสมมติคุณเป็นสายที่ไม่ได้บุกจ๋าใช่ไหมเป็นสายผสมก็แนะนำว่าให้ถอด grip หลังออกนะครับผมแล้วก็ไปใส่ magazine หรือใต้ลำกล้องก็ได้นะ ถ้าใส่ magazine ก็ให้ติด Fast Extended Mag ไปนะครับ ผมก็จะทำให้ reload กระสุนปืนไวขึ้นด้วยนะครับ หรือว่าถ้าจะติดใต้ลำกล้องปืนก็แนะนำเป็น Strike Force Grip นะครับผมก็จะได้ควบคุมแรงแนวตั้ง แล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาในอีกขั้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ลดไป 1% นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมเล่นแบบติดใต้ลำกล้อง Strike Force Grip ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเคฮะ ไปเลย โอเคครับ ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตะกี้เข้ามาเจอวีโต้ให้ตายเถอะผมมาเข้ากลางเกม เข้ามากลางเกมนี่คือสวยมากเลยฮะ โอ้โห ผมโคตรงงเลย <laughs> จู่ๆเจอวีโต้เฉยเลยนะครับ โอเค ก็มาเปิดคลิปใหม่แล้วกันนะครับ เพราะตกใจที่เจอวีโต้ซะขนาดนั้น <laughs> แหมทำไปได้นะครับ โอเค น้องดิโตช่วยคุมพื้นที่ในส่วนนี้ไปแล้วนะครับ อุ้ยน้องดิโตลองบน โอเคนะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับว่าการยิงการแต่งปืนแบบนี้นะครับ จะทำให้ตัวปืนควบคุมง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะตัวปืน HBR นะครับ จริงๆแล้วมันเหมาะสำหรับสายบุกมากๆเลยนะครับผม เพียงแค่ว่าเมื่อเอามาเล่นในระยะแบบกลางอะครับผม มันจะต้องใช้ของแต่งปืนที่จะช่วยในเรื่องของการควบคุมปืนให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม นี่เห็นไหมครับ คุณจะได้ความนิ่งเพิ่มขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ เวลาแต่งแบบนี้เนี่ย แต่ถ้าใครเป็นสายบุกใช่ไหมครับ ก็จะแต่งอีกรูปแบบหนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้คือรูปแบบที่ผมแนะนำเพราะว่ามันค่อนข้างจะ สมดุลสุดแล้วนะครับผม ซูมยิงไวนะครับ แล้วก็นี่ครับ ยิงได้รวดเร็วด้วย ชึบๆโอเคครับ ศัตรูย้ายฐานเกิดแล้วนะครับ ไปเกิดฝั่งนู้น โอเคไม่เป็นไร เราเอามาส่งของที่แบงก์ก่อนฮะ <laughs> มาส่งของ เฮ้ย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  นี่ครับ เห็นไหม ถ้าสมมติเล่นในระยะกลางอะฮะ การแต่งปืนแบบนี้เนี่ยถือว่าสุโคเดสมากๆ <laughs> ผมอาจจะพูดภาษาญี่ปุ่นผิดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ก็มันจะจบแล้วอะแค่ครึ่งเดียวเองนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกตาหนึ่งแน่นอนนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ดูไปก่อนนะครับว่าปืนมันประมาณไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะ ถึงจะเป็นแบบระยะไกลขนาดนู้นก็นิ่งนะครับ แต่ตะกี้ผมยิงห่วยเองฮะ มันเลยไม่โดนไม่ใช่อะไรครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าปืนมันค่อนข้างจะนิ่งมากๆเลยนะครับ แทบจะไม่เด้งไม่ส่ายเลยนะครับผม โอเคครับโอเคฮะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคครับก็มาต่อกันอีกเกมแล้วนะครับผมโอ้โหศัตรูเปิดมาก็เนี่ยครับชอบเข้ามากลางเกมอีกแล้วไม่ได้เข้ามาแบบทันที <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้มันเพิ่งเริ่มไปแป๊บเดียวเองนะครับผมโอเคก็จากที่เห็นนะจากตาตะกี้คือการยิงระยะกลางของการแต่งแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะเทพมากๆเลยฮะแต่ว่าในระยะใกล้เนี่ย ก็ถ้าเป็นสายบุกนะครับก็แนะนำว่าให้ติด ให้เปลี่ยนของไปนิดหน่อยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับในตอนหลังนะว่าการแต่งอีกแบบนึงเนี่ยแต่งยังไงดีนะครับผมโอเคนะตอนนี้ก็มาลุยกันก่อนเลยดีกว่านะครับอาเชิบอาเชิบ อาชึบอาชึบอาชึบ ปึ๊บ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 เหมือนศัตรูจะมาตรงนี้นะครับ ใช่ไหมเอ่ยโอเคใช่ด้วย นี่ครับเห็นไหมว่าจะมีความแม่นยำมากๆเลยสำหรับการแต่งปืนแบบนี้นะเป็นการแต่งปืนที่ ผมค่อนข้างจะชื่นชอบมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เนี่ยฮะการที่ไม่ติดพันท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากเห็นไหมครับเพราะว่าเรามีของแต่งปืนที่คอย support ในเรื่องนี้อยู่แล้วนะ อาชืบ โอเคฮะ อุ้ยได้ chopper ได้ chopper ใช้เลยละกันนะครับอาชืบคุมกันจุด B ไว้ ชึบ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  ชึบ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  เนี่ยฮะการยิงในระยะไกลก็ตะกี้อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวปืนจะค่อนข้างมีการส่ายเล็กน้อยนะครับผมก็อย่างที่บอกครับว่าตัวปืนยังไงมันก็เหมาะสมกับระยะกลางนะครับผมมากกว่านะ ชึบชึบชึบ ฟึบ โอเคฮะก็ไม่ค่อยเห็นศัตรูเลยฮะตานี้นั่นกลายว่าตานี้ผมไม่ค่อยเห็นศัตรูเลย <laughs> หรือจริงๆอาจจะเพราะเป็นเฮลิคอปเตอร์ก็ได้ฮะฮอมันยิงศัตรูไปหมดเลย <laughs> โอ้ฮอแย่งงานเฉย ปึ๊บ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  ปึ๊บโอเคฮะ โทษทีน้องลิโตพี่ยิงช้าไป โอเคฮะโอเคจึ๊บจึ๊บ ปึ้ง ปึ้งโอเคครับได้แต้มมาแล้วก็กดอัสคอตลีของเราไปเลยนะครับ โอเค นี่ครับจะเห็นได้ว่าการยิงของในระยะกลางของเราคือไม่มีปัญหาเลยนะครับถ้าจะมีปัญหาคือระยะไกลแบบ ไกลนู่นจริงๆนะฮะจะมีปัญหาแต่ว่าระยะไกลก็ไม่ใช่ถิ่นของปืน AR อยู่แล้วนะครับผมถ้าจะยิงระยะไกลก็ไม่เหมาะสมสำหรับ AR เท่าไหร่นะครับ AR คือระยะกลางคือเหมาะสมที่สุดแล้วฮะ ถามว่ายิงบุกระยะใกล้ได้ไหมได้ครับผมเพียงแค่ว่าในบางทีเราก็ต้องยอมรับว่าจะแพ้ปืนตระกูล SMG นะครับในระยะใกล้เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับการยิงระยะไกลก็อย่างที่เห็นนะฮะอันนี้ก็ประมาณไกลนิดๆฮะยังไม่ถือว่าไกลมากตัวปืนก็ค่อนข้างจะมีหลุดไปเล็กน้อยแล้วนะครับจะมีการเด้งอะไรแบบนี้นะครับผม โอเคนะชึบ ฟึบ ฟึบโอเคฮะ ชึบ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 อุ้ย โอเคครับผม เฮ้ย เนี่ยครับเห็นว่าการซูมยิงไม่ช้าเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมว่าการซูมยิงก็ไม่ช้าเลยนะครับสำหรับการแต่งแบบนี้ เนี่ยครับเจอศัตรูปั๊บซูมยิงก็แล้วก็ยิงก็เร็วรวดเร็วเหมือนกันนะ โอเคครับเรามาลุยกันต่อเลยนะครับแต่ว่าในโหมดเดิมนะโหมด Grind นะครับผมจะเล่นในโหมดใหม่ตลอดนะครับผมโอเค เอาชึบชึบอุ้ยตัว เนี่ยครับก็การยิงในระยะไกลก็จะค่อนข้างปืนจะค่อนข้างเริ่มเด้งนิดนึงแล้วนะครับก็จะต้องคอยควบคุมในส่วนนี้บ้างนะครับ ชึบชึบโอเคครับผม อุ้ยโอ้โหศัตรูมาจากฝั่งขวา <laughs> โอเคผมไม่ทันสังเกต ไม่เป็นไรนะครับโอเคศัตรูใช้ปืน M16 ด้วยนะครับผมโอเคจัดไป ก็แบบนี้ระยะไกลก็ต้องระวังแล้วนะครับระยะกลางก็ต้องระวังแล้วเพราะว่าเราจะค่อนข้างยิงแพ้นะครับผมถ้าสมมติเราไม่ได้ไปรัวก่อนนะครับผม ตะกี้เหมือนผมเห็นแบบแต่ไม่ทันสังเกตเขาเฉยเลยฮะ โอ้พลาดเลยครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร อุ๊ยพลาดฮะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ชึบ ศัตรูค่อนข้างจะเหมือนเก็บ A เป็นหลักนะครับผมตอนนี้ โอเคฮะไม่เป็นไรนะปึ๊บปึ๊บ หุยไม่ตาย เนี่ยครับอย่างผมบอกว่าข้อเสียมันก็คือปืนการยิงระยะไกลนะครับมันจะค่อนข้างแย่นิดนึง โอเคฮะลดระเบิดด้วยจัดไปชึบ ชึบโอเคฮะส่งไปที่เรียบร้อยแล้วศัตรูโอเคฮะอยู่ตรงนี้อุ้ยยิงไม่โดนเลยครับ โอ้โห โอเคครับถ้าเจอศัตรูในระยะใกล้ก็ฮิปไฟไปเลยนะครับผม โอ้โห โอเคครับไม่เป็นไรนะ โอเคฮะ ชึบ โอเคฮะชึบชึบคือตอนนี้มีหุ่นอยู่นะครับผมก็จะค่อนข้างอันตรายนะครับต้องระวัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคฮะคือผมไม่ได้เอาไอ้นั่นมา ตายไปซะ ผมไม่ได้เอาอาวุธรองนะครับเป็นอุ้ย อุ้ยชึบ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  โอเคฮะเรายิงกดดันไป โอเคเผื่อศัตรูจะมานะครับโอเคสวยงามมากครับน้องลิโตโอเคผมไปคุมจุด A ไว้นะอุ้ยแต่ว่าจุด B ศัตรูคือมาดักไว้ตรงนู้นฮะไม่เป็นไรชึบชึบ โอเคฮะเนี่ยครับจะเห็นว่าปืนเด้งก็มีอยู่นะครับอาการปืนเด้ง ก็ในส่วนนี้ก็ต้องระวังด้วยนิดนึงนะครับผมโอเคจัดไปฮะได้อยู่5อันพอดีเลยโอเคฮะส่งทีเดียว ชึบ เปิด UAV ไปฮะ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ยโอ้โหพอดีเลย โอเคฮะ ชึบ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  โอเคครับใช้ RC ไปก่อนนะครับนำร่อง ไว้ใจไม่ได้ฮะจังหวะนี้เผื่อศัตรูแบบดักอยู่ข้างหลังโอเคฮะจุด A เหมือนเดิม ชึบ โอเคนะครับเนี่ยครับในระยะกลางเราจะค่อนข้างได้เปรียบศัตรูนะครับผมอย่าลืมนะการแต่งแบบนี้เราต้องเน้นระยะกลางเป็นหลักนะครับผม อาชึบ อาชึบ โอเคฮะส่งหมดเรียบร้อยเปิด UAV โอ้ยโอ้โหไม่นึกว่าศัตรูดักหน้าครั้งนี้ โอเคไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะ ชึบไป ชึบศัตรูจะมาไหมนะ เฮ้ย RC เปลี่ยนจุดฮะฮอยังอยู่นะครับผมแต่ว่าเรามีฮออันใหม่แบบเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห หวานหมูอร่อยห่อฮะจังหวะนี้ งำงำบอกได้คำเดียวครับว่างำงำโอเคฮะ ชึบฮอนะครับผมจุด A เหมือนเดิมนะครับ พยายามกดดันจุดจุดเดียวนะครับผม โอเคฮะศัตรูตายแล้ว ชึบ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 อ้าวฮอตะกี้ผมว่าผมเรียกแล้วนะจุด A จัดไป ปึ๊บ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 อุ้ย M16 เจอ M16 เราต้อง พยายามแน่นิ่งไว้ก่อนนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคฮะ โอเคฮะเกมจบเป็นที่เรียบร้อยโอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแต่ง HBRa3 สำหรับสายที่ยิงระยะกลางนะครับไม่ได้เน้นแบบบุกจ๋านะครับสามารถคุมพื้นที่ในระยะกลางให้เพื่อนได้นะครับหรือจะคุมไว้สำหรับยิงศัตรูดักศัตรูเองก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างเมื่อกี้เลยเพียงแค่ว่าถ้าสมมติใครจะแต่งแบบระยะใกล้ใช่ไหมครับจะแต่งอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งมันจะแต่งแบบนี้ครับเดี๋ยวผมบอกให้ละกันคือลำกล้องปืนครับให้ติด MIP Light นะครับผม แล้วก็ตัว magazine นะครับผมแนะนำว่าให้ติด Fast Extended Mag นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ reload กระสุนบ่อยนะครับโดยแลกกับไม่ติดพันท้ายนะครับ โอเคฮะ ก็ปากกระบอกปืนนะครับผมแนะนำว่าให้ติด OWC Light Compensator เหมือนเดิมนะครับหรือว่าถ้าสมมติใครที่อยากบุกจริงๆให้ติด MIP Light Flat Guard นะครับจะทำให้การยิง Hip Fire ของคุณในระยะใกล้เนี่ยได้ประโยชน์ด้วยนะครับเพียงแค่ว่าการควบคุมปืนเนี่ยมันจะยากขึ้นนะครับก็ในส่วนนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ติด OWC Light Compensator นะครับผม โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแต่งปืน HBRa3 นะครับทั้ง2แบบนะ ก็ก่อนจะจากกันไปครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลยแล้วก็ ขออภัยอีกรอบนะครับสำหรับ คนที่ request ปืนมาแล้วผมไม่ได้ทำเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ ยุ่งๆนิดนึงด้วยนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆสมมติใครทวง สามารถทวงปืนกันมาได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับผมจะ เอาคลิปนั้นมาแซงคลิปหน้าอื่นๆก่อนนะครับผมโอเคเจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับบุย